มาครับสำหรับปีนี้ครับนี่คือหูฟังตัวแรกที่ผมตัดสินใจเลือกรีวิวนะครับ ซึ่งก็คือ Marshall Minor สาม นะครับ ซึ่ง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนอันเนี้ยเป็นของก๊อปเหมือนที่ผมเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ Marshall ตัวเนี้ยซึ่งปัจจุบันใช้อยู่นะครับ ก็ ยอดดูก็เกือบหมื่นนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจริงๆอ่ะจริงๆตั้งใจจะทำนานแล้วเหมือนกันครับตัวเนี้ยแต่ว่า มองราคาอยู่มันราคามันห้าร้อยกว่า สี่ร้อยเกือบห้าร้อยรู้สึกว่ามัน มันมีความเอ๊ะอีกสักหน่อยไหมอะไรก็ในที่สุดก็หาได้นะครับ ตัวนี้นี่ผมซื้อมาในราคาที่สามร้อยกว่าๆเกือบสี่ร้อยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าโอเค เพราะว่าผมบอกก่อนนะ ต้องย้ำก่อนนะ ไอ้ที่มันบอกว่าสองร้อยกว่าบาท หรือต่ำกว่าตรงที่ผมบอกเนี่ยสามร้อยเกือบเกือบสี่ร้อยเนี่ยให้ให้คิดไว้ก่อนได้เลยว่ามัน มันจะไม่ใช่ เพราะว่าผมเห็นหลายรายนะครับ ไปสั่งแล้วก็ ด้วยเรทราคาสองร้อยกว่าบาทเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ไง ได้มาเป็นเหมือนกับไอ้อย่างเงี้ยได้มาเป็นประมาณอย่างเงี้ยอ่ะก็ถือว่าไม่ใช่นะครับ ก็ ต้องบอกก่อนว่ามันต้องมีเรทราคาหรือต้องมีคนรีวิวนะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้เขาอยู่แล้วนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าคนอยากได้ลิงก์เลยบอกเลยนะครับ แล้วต้องบอกข้อเสียก่อนเลยแล้วกันตัวนี้สำหรับของก๊อปตัวนี้นะครับ ข้อเสียแรกก็คือมันเป็นของก๊อปอะครับ แล้วแต่คนถ้าคนบอกว่าผมไม่ใช้ของก๊อปใช้ยี่ห้อแบรนด์อื่นไปเลยดีกว่าก็ แล้วแต่สะดวกนะแล้วแต่มุมมองนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน แล้วก็เรื่องด้วยหูฟังณปัจจุบันเนี่ยมักจะมีของจีนเนี่ย ไม่ว่าจะสองร้อยกว่าร้อยกว่าบาทหรือมักจะอาจจะมีโหมด gaming กันมาทั้งนั้นนะครับที่ผมรีวิวมานะครับ ก็จะเพิ่มเติมด้วยโหมด gaming ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มี ถ้าใครหาหาหูฟังที่มีโหมด gaming อ่ะตัวนี้ไม่มีแต่ถามว่า เล่นเกมได้ไหมต้องบอกเลยว่าเล่นได้นะเล่นได้ยังไงเดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่า ตัวนี้ ต้องจะบอกยังไงดีครับตัวนี้เนี่ย มัน คุ้มราคาที่ผมบอกไปไหมมาดูกันเลยดีกว่าเสียเวลานะครับอ่า ขั้นแรกนะครับเดี๋ยวผมก็จะ พูดถึงมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปรียบเทียบอะไรทีหลังนะครับว่า สิ่งของพวกนี้มันจะ หูที่ผมมีอยู่เนี่ยจะเปรียบเทียบยังไงกันดีอ่ะโอเคนะครับงั้นเราเริ่มเลยด้วยดีไซน์กล่องนะครับผมว่าเท่าของจริง และมีอย่างนี้เนี่ยครับเห็นไหมตัวหนังสือแบบนี้อ่า อุ้ย ให้ดูข้างหน้าจะเห็นไหมอย่างเงี้ยอ่ะตัวนี้เป็นหนังสือแบบนี้นะครับซึ่งก็ ไม่รู้ของแท้มีหรือเปล่าผมไม่ได้ดูแต่ว่าของแท้นะถ้าที่ผมไปดูเพจใหญ่นั้นนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นพลาสติกลายหนังนะครับซึ่งก็คงเหมือนกันนะครับแต่ว่าไอ้ปุ่มเนี่ยมันเป็นรอยเฉยๆมันทำให้มันเหมือนจะมีแต่มันไม่ได้มีนะ ซึ่งของแท้มันมีไว้กดเพื่อเชื่อมต่อมือถือนะครับ ส่วนผมไม่แน่ใจว่าต้องกดทุกครั้งในการเชื่อมต่อหรืออะไรนะครับ แล้วว่าหลังๆเนี้ยหูฟังส่วนใหญ่มันก็จะมีเนี่ยราคาสี่ร้อยเนี่ยมันก็จะมีนะที่แบบเปิดปุ๊บเชื่อมต่อเลยซึ่งตัวนี้ไม่มีนะไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับตัวเนี้ยจะมีจุดไฟเหมือนของแท้นะ แต่ว่าเวลาเราชาร์จครับมันจะเป็นสีแดงกระพริบกระพริบ ถ้าชาร์จเต็มเหมือนสีแดงจะดับไปครับ เท่าที่ผมเห็นนะ แต่ถ้าเรากำลังชาร์จหูอยู่เช่นเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาให้ดู มันจะขึ้นสีเขียวเห็นไหมถ้าเราชาร์จหูอยู่ครับมันจะขึ้นสีเขียวถ้าชาร์จเต็มสีเขียวก็ดับ แล้วไอ้ตัวนี้จะจะชาร์จอยู่จะมีไฟขาวๆเนี่ยเห็นไหม อ่าปกติไม่มีนะไฟขาวๆบนเหนือตัว M เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วดูนะสองฝั่งอ่ะไม่เท่ากันด้วยมันปั๊มตัว M ไม่ตรงกันเห็นไหมอันเนี้ยอยู่บนยอดตัว M ฝั่งนี้อันเนี้ยอยู่บนยอดต่ำกว่าอีกเห็นไหม ก็คือก๊อปอ่ะมันก็ทำตามที่มันอยากทำนั่นแหละนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ มันจะมีขึ้นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดหูฟังอ่ะแบตเต็มครับไอ้สีฟ้าไอ้ขาวๆตรงเนี้ยก็จะดับสีเขียวตรงนี้ก็จะดับนะครับอ่าระบบแบบเปิดฝาอะไรเงี้ยไม่มีนะของแท้มีหรือเปล่าผมจำไม่ได้แต่เท่าที่รู้ของแท้เวลาจะเชื่อมต่อต้องต้องกดปุ่มข้างล่างเพื่อเชื่อมต่อนะครับ แต่ไม่รู้ครั้งแรกอย่างเดียวหรือว่าผมได้ยินอีกอีกช่องหนึ่งอ่ะเขาบอกว่ามันต้องเชื่อมทุกครั้งนะ เขาเลยไม่ค่อยชอบผมไม่แน่ใจนะตรงนี้นะครับต้อง ต้องลองไปดูจากช่องที่เขาทำของแท้นะครับอ่ะแล้วก็ ขั้นต่อมาผมต้องบอกก่อนว่าก็ในเมื่อดีไซน์มันคล้ายของแท้ก็ ก็โอเคครับเหมือน iPod เหมือนอะไรดีนะครับแล้วก็ การจับก็โอเคครับ texture ในการเห็นครั้งแรกก็โอเคนะครับแต่ตรงเนี้ยของแท้มันจะเป็น รูปนูนยุบหรือนูนอะไรสักอย่างแต่นี่มันเป็นสีที่ทาเหมือนกับอันเนี้ยนะครับที่ผมเอายาล้างเล็บออกนะผมบอกก่อนเลยนะว่าไอ้สีตัวเนี้ย ไม่ใช่ลอกง่ายๆนะ ลอกค่อนข้างยากนะ แล้วอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะลบหรือเปล่านะครับเพราะว่าอาอาจจะ เก็บไว้ขายคนรู้จักหรืออะไรเงี้ยเพราะมันวางขายไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็ ยังคิดอยู่แต่ตัวแต่ถ้าเกิดเลือกใช้เองนะ ก็อาจจะลบอยู่ดีนะครับตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะเป็น ของแท้เลยมันจะเป็นเหมือนลายยุบลงไปในหูนะครับอ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อน นี่คือขั้นแรกของกล่องนะครับการทำงานการแจ้งเตือนไฟต่างๆนะครับ ชาร์จเนี่ยก็เป็น Type C แล้วนะครับสำคัญคือต้องบอกอย่างนี้ครับ หูฟังอ่ะ ผมอธิบายยังไงดี มันใช้อ่ะของแท้อย่างนี้นะครับของแท้มันใช้ได้ห้าชั่วโมง แต่ตัวเนี้ยผมทดลองเมื่อวานแล้วนะครับ มันได้ผมเปิดเกือบสุดด้วยเปิดเพลงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดยาวๆนะครับประมาณ ห้าชั่วโมงครึ่ง ถึงเกือบเกือบหกชั่วโมงแต่ตีสักห้าชั่วโมงครึ่งก่อน แต่ถ้าผมเปิดแบตน้อยกว่านี้น่าจะได้ถึงหกชั่วโมงดังนั้นผมบอกก่อนเลยว่าแบต มันไม่ได้น้อยกว่าของแท้ ถ้าเปรียบเทียบกันตรงแบตนะครับ แล้วก็ ระยะห่างครับผมจำไม่ได้ว่าของแท้มันอยู่แค่ตรงไหนจากมือถือแต่ตัวเนี้ย เชื่อมต่อระยะห่างนะครับ มันอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ถึงสิบห้าเมตร ได้นะครับต้องบอกอย่างนี้สิบสองถึงสิบห้าเมตรได้เลยนะ ระยะการเชื่อมต่อดีมากครับตัวนี้นะครับซึ่งลืมบอกไป ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเคยรีวิวอ่ะมันเป็น Android ห้าจุดศูนย์ นะครับตัวเนี้ยครับมันเป็น Android ห้าจุดสาม เวอร์ชัน ห้าจุดสาม ก็ถือว่า ดีกว่าตัวที่ผมเคยรีวิวนะ แต่เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันตอนหลังนะผมอธิบายแค่ตัวมันก่อน แล้วก็จะเปรียบเทียบกับ Monster ตัวนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับสองตัวนี้ซึ่งเดี๋ยวว่ากันทีหลังขอว่ากันแค่ตัวมันอย่างเดียวก่อนเผื่อใครต้องการรู้ว่าตัวมันอย่างเดียวเป็นไงนะครับอ่ะ แล้วก็ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเออต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนเลยว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการรีวิวผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะ ว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของคุณนะครับเพราะว่า เมื่อใช้งานจริงไปแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกถึงสองตัวนี้ให้ฟัง โดยเฉพาะตัวนี้นะครับซึ่งเป็นก๊อป Marshall เหมือนกันนะครับซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าคลิปหลังๆผมเนี่ยควรจะต้องบอกทุกคนว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการตัดสินใจที่คุณจะเลือกซื้อนะครับอ่ะ ต่อมานะครับต้องบอกว่าเมื่อกี้บอกแบตไปแล้วระยะทางไปแล้วนะครับดีไซน์มันก็เหมือนของแท้ครับต้องบอกอย่างนี้เลย อ่ะพอออกมาเสร็จเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อมือถือผมนะครับ แล้ว ตัวดีไซน์มันผมต้องบอกเห็นป่ะคุณเห็นไหมครับมันมันเหมือนของแท้มันดีไซน์ออกมาได้ดีไงเพราะมันเหมือนของแท้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วบางผมไปดูแล้วเขาบอกว่ามันใหญ่มันทำให้ใส่ได้นานแล้วอาจจะเจ็บหูนะครับซึ่ง ถ้าถามผมอะจากการใส่ของผมผมว่ามันขึ้นอยู่กับสรีระหูคุณมากกว่าซึ่งก็ไม่นะเพราะว่าแต่อาจจะใส่เข้าไป ดูเหมือนจะยากหน่อยแต่เพราะว่า ตัวนี้มันเรียวๆครับแต่ตรงนี้มันดันๆซึ่งพอพอใส่เข้าไปในล็อกมันแล้วก็ดูไม่หลุดนะดูไม่หลุดและดูไม่รำคาญอะไรนะครับถึงจะใส่นานผมว่าด้วยสรีระหูผมก็ไม่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะแต่ถ้าคนที่มีสรีระหูเล็กๆก็อาจจะนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าถ้าดีไซน์จากของแท้ก็ถือว่าโอเค ให้การดีไซน์ที่ การใส่ที่โอเคนะแล้วอีกอย่างหนึ่งการทัชอาจจะอยู่ที่ตัว M เลย จะอยู่ที่ตัว M ตรงนี้ครับการทัชนะ จะอยู่ที่ตัว M ปึ๊กปึ๊กตรงเนี้ยอ่าตรงอื่นรอบๆเนี่ยที่ไม่ใช่เนี่ยไม่เป็นไรนะ ซึ่งสำหรับผมการใช้ที่มันทัชด้านข้างอ่ะมันโอเคกว่านึกออกไหม อ่าผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่า เดี๋ยวโอเคกว่าที่มันจะอยู่ด้านข้างตรงด้านนี้หรืออยู่ตรงอื่นเพราะตรงนี้ผมจะได้ ใช้มือจับได้เห็นไหม จะได้จับเวลาใส่ก็ได้จับเนี่ย จับปุ๊บ แค่หลบตัว M ครับแล้วก็ยัดเข้ามาในหูได้ดันได้ง่ายกว่าเพราะว่ามันจะทัดอยู่แค่ตรงตัว M ตรงนี้ อ่า นอกนั้นตรงอื่นก็จับได้เข้าออกสะดวกขยับได้ง่ายไง จะหยิบขึ้นมาให้ดูอย่างนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับนี่ตัว L ตัว R คือข้างขวานะครับอ่า ก็เลยต้องบอกว่า มัน ดีไซน์มันได้อยู่แล้วเพราะว่ามันก็ดีไซน์มาจากของของแท้ครับนะครับแล้วก็ ต้องบอกเลยสิ่งสำคัญจริงๆก็คือ ต้องเรียกว่าการทัชซึ่ง Martell เนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ระบบการทัชอะไรมามากนะครับผมไปก๊อปของแท้มาให้ดูแล้ว เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ นี่ของแท้นะครับ ของแท้เนี่ยในหูซ้ายครับมันก็แตะหนึ่งครั้งก็จะมาเล่นเพลงหยุดเพลงรับสายวางสายนะครับ ในในในข้างขวาก็เหมือนกันนะครับอ่าในข้างซ้ายครับแตะสองครั้งก็คือเลื่อนเพลง หรือว่าตัดสายนะครับเหมือนกันเลื่อนเพลงตัดสาย ก็คือในข้างขวาและข้างซ้ายครับสองครั้งเอาเอาไปไหนแล้วครับเดี๋ยวนะ เผลอไปโดนนะครับอ่ะในข้างขวาครับและข้างซ้ายสองครั้งอ่ะก็คือ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ยที่แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บนึง เลียวว่างไปนิดนึงครับมาเอาใหม่ โอเคในข้างขวาและข้างซ้ายครับแตะสองครั้งก็คือการเลื่อนเพลงอ่ะเพลงถัดไปครับก็คือเพลงไปข้างหน้าสามครั้งก็คือถอยหลังนะครับ ในของแท้ก็ไม่มีนะดังเสียงเบาเสียงผมบอกอย่างนี้ก่อนไม่มีนะ ซึ่ง ของก๊อปก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับของก๊อปเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันเชื่อมเพลงให้ผมหรือยังนะครับ มันเชื่อมหูฟังอ๋อผมปิดบลูทูธไว้โอเค ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้ครับในของปลอมนะครับ แตะหนึ่งครั้งก็เหมือนกับของแท้คือหยุดเพลงรับสายวางสายครับ แตะสองครั้งนะครับเออในของแท้เหมือนไม่มีเรียก Siri นะ ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่เห็นในคู่มือเมื่อกี้ที่ผมก๊อปมานะครับซึ่งทั้งมันผมไม่ได้รีวิวของแท้แล้วผมแค่พูดคร่าวๆอ่า <coughs> ในของปลอมตัวเนี้ยแตะหนึ่งครั้ง จะซ้ายจะขวาก็คือหยุดเพลงรับสายเหมือนกันนะครับ ข้างขวาย้ำนะครับข้างขวาแตะสองครั้งก็คือเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้านะครับข้างซ้ายสองครั้งสองครั้งก็คือย้อนเพลงไปข้างหลังนะครับ ข้างขวาสามครั้งคือดังเสียงเพลงนะครับข้างซ้ายสามครั้งคือเบาเสียงเพลงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วแล้ว แล้วก็ แตะค้างไว้ประมาณสองวินะครับจะข้างซ้ายข้างขวาก็ตามนะครับคือเรียก Siri หรือเรียก Google Assistant นะครับประมาณนี้ ระบบมีแค่นี้ง่ายๆสบายๆไม่ต้องจำเยอะไม่มีว่ากดตีห้าครั้งทัดยาวทัดซ้ายทัดขวาเป็นโหมด gaming อะไรไม่มีครับมีแค่นี้มีให้จำแค่นี้เลยสั้นๆนะครับแล้วก็ อ่ะมาว่ากันเรื่องเรื่องเกมก่อนเลยละกันก่อนจะไปเรื่องเสียงเพลงนะครับ เนื่องจากมันไม่มีโหมด gaming ครับดังนั้นผมขอบอกอย่างนี้แล้วกัน เอ่อ ผมต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าโหมด gaming มัน ด้วยสายตาผมแล้วกัน ถามว่า delay ไหม มันมันอาจจะเป็นเสี้ยววิของเสี้ยววิอะไรประมาณนั้นมันเหมือนจะมี ให้เห็นแวบๆนะครับ แต่พอซูมยิงมันก็ดูไม่มี นะ สำคัญคืออย่างนี้ระหว่างเล่นครับมาซ้ายมาขวาเนี่ยได้ยินตามซ้ายตามขวาก็คือประมาณสามร้อยหกสิบองศาตามที่เขาว่านะครับ แต่ว่าผมว่าถ้าเรามัวแต่พะวงเรื่องเสียงมาตรงไม่ตรงอ่ะ มันจะโดนยิงซะก่อนอ่า ผมลองเล่นแล้วแบบเออไม่ได้พะวงเรื่องเสียงนะครับตอนเล่นเล่นจริงนะครับว่ามีซ้ายมีขวามีคนมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำได้ดีนะ แต่เรื่อง delay ในตอนยิงเนี่ย ตอนยิงอ่ะคือผมก็ซัดอย่างเดียวแล้วผมไม่สนอยู่แล้ว delay ไม่ delay แต่ตอนที่ผมมาทดลองอย่างเดียวอ่ะมันมีค่า delay ที่แบบ ต่ำถึงไม่มีแล้วกันอ่ะเพราะว่าอย่างนี้ครับ การใช้หูฟังอ่ะ เคยมีคนถามผมในรุ่นอื่นนะว่ามัน delay พี่ทำไงมัน มันพูดยากเพราะว่ามันประกอบไปด้วยเน็ตประกอบไปด้วยมือถือรุ่นนั้นๆประกอบไปด้วยระบบ Android ระบบ iOS อีกมันประกอบไปหลายๆส่วนนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมใช้ตัวนี้ทดลอง Free Fire คือ Android แปด เครื่องก็ออกมานานแล้วก่อนโควิดอีก สอง สาม สาม สี่ สี่ปีแล้วครับ ก็เป็น Android แปด ด้วย นะครับก็ ถามว่า delay ไหมในการเล่นอ่ะอย่างที่ผมบอกคือมันเหมือนจะเห็นแวบๆแต่มันตอนเล่นมันไม่ได้ขาดอะไรเพราะซ้ายขวามาครบ นะครับ แล้วก็ถ้าไม่แบบจ้องมองเลยว่ามึง delay ไหม delay ไหมอะไรเงี้ย ก็น่าน่าจะยากในการเห็นเอาเป็นว่าเล่นได้ลื่นๆแล้วกันนะครับอ่า ส่วนจบเลยจบเลยตรงนี้แล้วกันเรื่องการเล่นเกมก็ถือว่าไม่ต้องเปลี่ยนโหมดให้ยุ่งยาก เล่นได้ไม่ไม่เสียอารมณ์นะผมว่าไม่เสียอารมณ์อ่าอย่างนั้นมาเรื่องการฟังเพลงนะครับเขาว่ากันว่าของแท้เนี่ย เพลงย่านอื่นก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าด้านเพลงร็อกเขาว่าทำได้ดีมาก ซึ่งถามผมมาครับของก๊อปอ่ะ ผมเคยรีวิวตัวนี้ละ ย่านเพลงร็อกมันทำได้ดีซึ่งตัวเนี้ย ย่านเพลงร็อกก็ทำได้ดีมากเลยผมขอแบ่งโซนเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อถ้าคุณฟังอยู่ในช่วง หกสิบเจ็ดสิบ นะครับไม่ว่าเพลงแนวไหนเนี่ยผมถือว่าย่านมันดี ฟังได้เรื่อยๆเลยไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟังได้แบบเออว่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้เลยต้องบอกอย่างงี้เยี่ยมเยี่ยมไปในเรทราคาไม่เกินสี่ร้อยนี่นะที่ผมได้มาผมบอกอย่างนี้เลยว่าเฮ้ย แม่งเอาว่ะต้องบอกอย่างนี้เลยแม่งเอาว่ะนะครับแล้วก็ แต่ถ้าเกิดฟังอยู่ช่วง เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ผมฟังอยู่เป็นประจำนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า เอ่อ มัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ช่วงเนี้ยซึ่งมันดังนิดนึง ต้องบอกเลยว่ามันก็ยังคุมเสียงได้ดีนะ อ่ามันคุมเสียงได้ดีอยู่ แต่ค่าความชัดมันอาจจะ คือมันมันต้องบอกไงดีเสียงมันดีแต่มันอาจจะมีความแบบคุณเคยฟังเสียงเพลงเสียงเสียงร้องสดใช่ไหมหรือเปล่าไม่รู้นะมันก็จะดูเป็นแบบ อ่าเขาเรียกไง ปกติอ่ะเพราะแล้ว มวลรวมมันมันว้าวเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยเพราะเสียงดี แต่ว่ามันยังดูเหมือนกับ อ่าเสียงมันไม่ได้ edit อ่ะนึกออกไหมเสียงสดๆเลยเอออะไรอย่างงี้ บางหูเนี่ยมันเหมือนกับว้าวแล้วมันมวลรวมมันมันดี มันดีแต่ตรงเนี้ยมวลรวมมันผมว่าด้วยเหตุผลอย่างงี้ มันควรจะต้องใช้อีกหน่อยอันเนี้ยผมแนะนำว่าซื้อมาเสร็จแล้วสั่ง burn ไปเลยนะห้าชั่วโมงอ่ะ ฟังบ้างไม่ฟังบ้างก็ได้ผม burn ไปแล้วอ่าเพื่อให้มันได้ดีผมว่าถ้าผมใช้งานจริงๆอีกสักหน่อยนึงนะ อ่า มันต้องดีกว่านี้ ผมว่ามันต้องดีกว่านี้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ผมเคยใช้ตอนเนี้ยเหมือนกับเสียงตอนแรกที่ผมบอกว่ามันยัง ไม่ค่อยละมุนมากมันละมุนขึ้นเยอะแล้วนะซึ่งตัวเนี้ยผมคิดว่าถ้าเกิดใช้เต็มที่อ่ะละมุนขึ้นได้ด้วย เพราะว่าอย่างนี้ ผมเร่งสุดเลย ลำโพงไม่แตก เหมือนกับตัวเนี้ยลำโพงไม่แตกเหมือนกัน แล้วในกรณีที่ลำโพงไม่แตกนะครับ มันมีการที่ว่าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆมันจะ มวลรวมมันจะดีขึ้นเรื่อยๆได้ นึกออกไหมครับสำคัญคืออย่างนี้ถ้าคุณฟังเพลงทั่วไปไม่ว่าผมฟังมาทุกแนวเลยผมว่าทุกแนวเลย ไม่ว่าจะเคป๊อปอ่าเพื่อชีวิต เพลงฝรั่งอ่าเพลงร็อกเพลงอะไรตัวเนี้ยทำได้ดี ดีใน rate ราคาสี่ร้อยเนี่ย ผมว่าดีเลย อาจจะด้วยมวลรวมนะ ถึงจะขายหลักพันน่ะ ผมก็ว่าน่าจะยังคุ้มอยู่ เพราะว่าอย่างผมเปรียบเทียบกับ SoundPEAts Air Air สอง Air สอง Air สาม เราจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ที่ผมเคยเอามารีวิวครับอ่ะ ก็น่าจะ Air สองตัว Air สองที่คนใช้กันเยอะๆที่เป็นทรงนี้เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่า มันก็อยู่ในย่านเดียวกันนะอาจจะอันนั้นอาจจะมวลมวลรวมอาจจะ ละมุนกว่าหน่อยตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งได้มา แต่ถามว่าสู้ราคาหลักพันได้ไหม ผมบอกเลยว่าสู้ได้ถ้าหลักพันของจีนนะ เอาอย่างนี้เลยนะ ผมว่าสู้ได้ดีไม่ดีมันจะไปสู้ได้กับซึ่งผมไม่เคยได้ฟัง Marshall ของแท้ตัวเนี้ย Minor ทรี เนี่ย ผมไม่เคยลองแต่ผมว่าถ้าเกิดฟังจากที่หลายๆช่องเขารีวิวมาแล้วอ่ะ ผมว่าตัวนี้สู้ได้ สี่ร้อยเนี่ยสู้ได้ถ้าคุณไม่ไม่ติดที่มันเป็นของก๊อปนะ ผมว่ามันสู้ได้มันอาจจะมี ค่าความต่างอยู่เป็นที่มันสู้ไม่ได้อยู่แค่จุดทศนิยมอ่ะ ถ้าจะให้คะแนนอ่ะอ่ะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันโอเคแต่ว่ามันต้องฟังอีกสักหน่อยเพื่อให้มัน driver ลำโพงมันได้นุ่มนวมนิดนึง ผมว่ามันจะดีขึ้นแน่นอน แล้วก็ ถ้าคุณอยากฟังเพลงร็อกแบบไม่เอาแบบไม่สนใจอะไรเลย ก็ฟังสุดได้นะมันไม่แตกแต่มันจะตัวเสียงร้องของคนมันอาจจะ เหมือนกับเราไปดู แล้วคอนเสิร์ตเออมันก็ไม่ได้เพราะมาก เพราะว่ามันแล้วแต่ลำโพงที่เขาให้มา อันนี้มันมวลรวมอาจจะไม่ดีแต่ว่าดนตรีมันจะมันอย่างเดียว สนุกล็อกสะใจอะไรอย่างนั้นว่ากันไปแต่ถ้าคุณบีบมันลงอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเสียงอ่ะ คุณจะได้เสียงร้องที่โอเคขึ้นแต่เสียง ไอ้นั่นก็ยังดีเสียงดนตรีแต่เบสเบสก็เดินได้ดีนะแต่ไม่ล้นไม่ล้นบอกเลยว่าเดินได้ดีไม่ล้นไม่เยอะมากจนเกินไปกำลังแบบ ไม่น้อยด้วย <laughs> ไม่น้อยด้วยกำลังดีเลยผมถึงบอกว่าสี่ร้อยตัวนี้คุ้มนะกำลังตั้งใจอยู่ว่าอาจจะใช้ไว้เองอีกหรือเปล่า เพราะว่า มันน่าสนใจครับอ่าตรงนี้ผมน่าจะบอกครบหมดแล้วนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้นะต่อไปนี้จะมาการเปรียบเทียบกัน อย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าด้วย Android ตัวนี้ที่ผมเคยทำเนี่ยมันเป็น ห้าจุดศูนย์ ตัวนี้ ห้าจุดสาม นะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยของตัวนี้ย่อมดีกว่าตัวนี้ซึ่ง ทำไมหลังๆเนี่ยผมถึงได้บอกว่าผมต้องบอกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งการตัดสินใจเพราะอย่างนี้ ผมตัวนี้ผมบอกว่าระยะห่างมันอยู่ประมาณ หกถึงแปด เมตรไม่เกินนี้ เนื่องด้วยแล้วผมก็ยังพูดอีกในคลิปว่าถ้ามันตะกุกตะกักอ่ะมันจะ เอ่อมันจะไม่สามารถจะ มันไม่สามารถจะดีขึ้นมาได้ ซึ่ง ต้องบอกว่าพอใช้ไปนานๆซึ่งอย่างที่ผมบอกนะด้วยชีวิตประจำวันผมอ่ะผมใช้ทีละข้างอยู่แล้ว อ่าดังนั้นมันก็ไม่มีผลมากแต่พอด้วยไม่มีผลมากผมพอผมใช้ทีละข้างแล้วพอนี้ปกติผมใช้แค่ตอนขับรถ มือถือมันก็อยู่ใกล้อยู่แล้วไม่ได้มีผลแต่คราวนี้ผมพอเรามาปรับใช้กับใช้ในร้านในในงานที่ผมทำอยู่ ข้างข้างซ้ายอ่ะ มันไปได้ไกลมากนะสิบสอง สิบสามเมตรอยู่นะ แต่ข้างขวามันก็ยังสั้นดังนั้นพอผมเข้าใจแล้วเวลาผมใช้พร้อมกันสองข้างตอนผมทดสอบอ่ะ มัน มันเอ่อตอนผมทดสอบอ่ะมันเกิด ยึดหลักข้างขวาซึ่งสั้นมันก็เลยทำให้ไม่ไกลแล้วทำให้มันกระตุก นึกออกไหมครับความกระตุกอ่ะก็ยังคงอยู่แต่เหมือนกับว่าดีขึ้น แต่ว่าพอใช้ทีละข้างแบบผมคนนี้ผมก็เลยรู้ละถ้าผมต้องทำงานแบบไม่ไม่นั่งอยู่เฉยๆหรือไม่ผมใช้ข้างซ้ายมันจะได้ไปได้ไกลในการเดินนะครับอ่ะ แต่มันไม่เกิดขึ้นกับตัวนี้ซึ่งหมายถึงว่าผมอาจจะตาซวย ต้องขอโทษตรงนี้ไปเลยไม่อยากทำคลิปตรงนั้นมันยุ่ง คนก็ไม่เข้าไปดูอยู่แล้วแหละมันยุ่ง แต่ผมขอพูดอย่างนี้ถ้าคนเข้ามาดูอันนี้แล้วเคยดูอันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ย ก็จะเข้าใจได้เองว่าอ๋อมันก็เกิดตาซวยได้อย่างที่ผมมักจะพูดอยู่เสมอนะว่าซื้อของแบบนี้ อิเล็กทรอนิกส์ตาซวยมันเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะราคาไหนก็ตามนะครับ แต่ตัวนี้ผมได้ทดลองทีละข้างแล้วระยะอยู่พอกันคือสิบสองถึงสิบห้าเมตร ระยะเชื่อมต่อดีมาก ผมบอกเลย ตัวนี้นะครับ เสียงเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในย่านเดียวดีๆกันเลย แต่ตัวนี้ก็ดูเหมือนจะพอให้มาแล้วละมุนง่ายกว่าตัวนี้ ดีกว่าตัวนี้นิดหน่อย นิดหน่อย แต่เรื่องเพลงย่านเพลงล็อกก็ถือว่าอยู่ใน rate rate เดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้พอตัวนี้ใช้ตัวนี้มานานๆแล้ว ตัวนี้ยังไม่ได้ค่อยได้ใช้ตัวนี้ใช้มานานแล้วเสียงเพลงเริ่มละมุนขึ้น ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะได้ อ่า โหมดเล่นเกมผมว่าตัวนี้น่าจะดีกว่าหน่อยนึง เพราะว่าตัวนี้จาก Android แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่า แล้วก็แต่การเล่นเกม delay ไม่ delay มันขึ้นอยู่กับมือถือเน็ตและอะไรอีกหลาย ๆ อย่างประกอบรวมนะ ผมต้องบอกก่อนรุ่นของมือถือด้วย ผมทดลองด้วย Android แปด ตัวนี้มันก็ประมาณนี้ ถ้ารุ่นใหม่ ๆ มันอาจจะไม่ delay เลยก็ได้นะ อ่า นะครับ ต้องบอกก่อนว่า แต่ตัวนี้ผมซื้อมันถูกกว่าไง แล้วก็มันเป็น in-ear ตัวนี้มันเป็น earbud นะครับ ต้องต้องบอกก่อนว่าการใช้งานมันต่างกัน คนใช้ได้อย่างผมใช้ได้ทุกแบบ ไม่ได้ซีเรียส ก็แล้วแต่คนนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ ก็ต้องเปรียบเทียบกันด้วย AirBuds กับ AirBuds นะครับ อ่า ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ เนื่องด้วยตัวนี้มันเป็น AirBuds เหมือนกับ iPhone อ่า iPod Pro ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ซึ่งมันเป็นตัวนี้มันจะกลมๆแล้วนึกออกไหมครับ มันก็จะใส่เข้าไปง่ายกว่าตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันยังเป็นเหมือนรุ่นแรกๆของ AirPods ก็คือ แต่มันก็จะมีตัวล็อกซึ่งแบบเออใส่เข้าไปมันจะหนากว่า AirPods นิดหน่อยนะตัวนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ถ้าเขาเอาแค่เรื่องกล่องนะครับ ดีไซน์ก็ประมาณหนึ่งแล้วแต่คนชอบ แต่ตัวนี้พอเปิดกล่องมาปุ๊บ ผมซื้อมาใน rate ราคาพอๆกันนะ อ่าสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยประมาณนี้พอๆกันจากโปรลดนะครับ ซึ่งวันนี้ Monster จะส่งมาให้ผมอีกตัวหนึ่งได้โปรลดมา โปรลดตอนนี้ถ้าใครได้ยินตรงนี้นะ รีบไปดูเลยครับโปรลด Monster ตอนนี้ที่ผมซื้อร้านเนี้ยลดไม่ว่าจะหูไหนก็ลดร้อยหนึ่งนะสามร้อยกว่านะผมซื้อมาประมาณสองร้อยกว่าบาทเองเดี๋ยววันนี้ต้องจ่ายสองร้อยกว่าบาทอ่าซึ่งเป็น in-ear โอเคนะครับอย่างนี้กลับมาก่อน ไอตัว Monster ตัวเนี้ย มันเปิดฝาปุ๊บมันเชื่อมต่อเลย แล้วระยะของหูฟังมันก็ห้าหกชั่วโมง แบตพอๆกัน ความอ่าผมว่าอย่างนี้ ความเบสความเบสเลยแล้วกันเบสเนี่ย ตัวเนี้ย ผมว่าเบสมันผมเคยบอกไปแล้วนะเบสมันเกือบจะบวมแล้ว มันเกือบจะเลย แต่มันมันเยอะ ตัวเนี้ยมันไม่มันมันมีเยอะแต่มันไม่เลย อันเนี้ยมันอยู่ที่เบสพอดี อันเนี้ยมันอยู่ที่เบสเหมือนจะเลย ดังนั้นเวลาฟังเพลงเกาหลีเนี่ย ตัวเนี้ยเบสมันจะหนัก แล้วมันจะดูแบบ มันอาจจะดูมันกว่าตัวนี้ตัว Marshall นะครับ ตัว Monster เนี่ยอาจจะดูมันกว่า Marshall เพราะว่าตัวเบสมันมันมันเยอะกว่านะครับ แต่ตัว Marshall เนี่ยเบสมันมันน้อยกว่า แต่มันดี อ่านึกออกไหมอย่างนั้นก็เลยฟังได้ทุกแนว แต่ตัวเนี้ยเบสมันหนักแล้วเพลงร็อกมันก็ดี คือตัวเนี้ยมันมันมวลรวมมันด้วย rate ราคาที่ได้มา ยิ่งโปรตอนนี้นะของ Monster เนี่ย ที่ผมซื้ออ่ะมันลดร้อยนะ ยังไงตัวเนี้ยก็คุ้มอยู่ ในคนที่ชอบเบสหนักๆนะครับ เน้นแรงๆแล้วมวลตัวเนี้ยมันใช้มาพักนึงแล้ว มวลมวลความม่วนความ ความกลมกล่อมในในเสียงเพลงตัวนี้อาจจะดีกว่าแต่ตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะดังสุดมันแทบจะ มันเกือบจะแตกได้นะแต่ตัวนี้ดังสุดมันไม่แตกนะ เออมันไม่ดูแตกมันดูแตกน้อยกว่าตัวนี้อะ แต่พอเราอยู่เรทต่ำอะแต่ตัวนี้เสียงมันดังกว่าตัวนี้ไงถ้าเออดังสุดนะ ก็เลยมันดูมีค่าความแตกต่างผมอธิบายให้ฟังแล้วว่าเออมันเป็นยังไงแล้วกันเพราะว่าจะบอกอันไหนดีกว่าอันไหนก็ยากเพราะตัวเนี้ยผมให้ปีที่แล้วถ้ามีตัวเนี้ยอยู่ในปีที่แล้วผมก็ไม่แน่นะ แต่ว่าเพราะมันอยู่ในโหลดเรทปีที่แล้วอ่ะแต่อันนี้คืออาจจะก๊อป Monster ไงอันนี้ก๊อป Marshall ไงอ่ะ rate ราคาพอกันไง ระบบการใช้งานไอ้ตัวเนี้ยไกลกว่าอยู่แล้วเชื่อมต่อนะครับเพราะอันนี้มันประมาณเกือบเกือบยี่สิบเมตรสิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตร แต่ Marshall ก็อยู่สิบสองถึงสิบห้าอ่ะ แบตอยู่พอๆกันเสียงก็ให้ใกล้เคียงกันนะผม burn ตัวนี้สักหน่อยผมว่าใกล้เคียงแต่การใส่นะครับการใส่ตัวหูอ่ะเนี่ย ตัวหูมันอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยเห็นป่ะ มวลมวลตัวหูอ่ะมันไม่ ยังไงดีนะครับมวลตัวหูมันไม่เท่ากันเนี่ย มวลตัวหูมันเห็นป่ะ กับตัวเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยอ่ามันอาจจะอยู่ที่หูลักษณะหูของคนแต่ละคน ก็ได้นะ อ่าต้องบอกอย่างนี้เลยว่าอาจจะอยู่ที่ลักษณะหูของคนแต่ละคน แล้วก็อาจจะเลือกว่ามันก๊อปทั้งคู่อะ ผมว่ามันก๊อปทั้งคู่ แต่ว่าก๊อปแบบไหนที่คุณรู้สึกก๊อปน้อยอันนี้อาจจะดูก๊อปน้อยกว่าก๊อปนี้นี่มันก๊อปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องออกต้องบอกไหมมันอาจจะก๊อปมันอาจจะไม่ได้ก๊อปแต่มันเป็นเอาแค่ชื่อเข้ามาอ่า อะไรอย่างเงี้ยไอตัว Monster นะผมยังไม่ไม่การันตีไม่ได้แต่ตัวนี้ก๊อปเลย แต่ค่าความคุ้มค่าผมถามว่าแล้วแต่คุณสะดวกนะตัวนี้มันมีโหมด gaming ด้วย แล้วผมก็ได้ทดลองแล้วก็ได้ได้ฟังแล้วคุณไปดูเอานะครับ เลยต้องบอกว่าเฮ้ยมันมันมีค่าความพึงพอใจที่ต่างกันนะ ตัวเนี้ยมันเหมือนจะไม่มีเคสมันผมไม่หาไม่ได้อาจจะต้องซื้อเคสกระเป๋า เพื่อจะได้ใส่เพื่อพกพานะครับที่มีซิปอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกัน ผมยังหาเคสมันอยู่นะซึ่งเนี่ยผมให้ดูเขาบอกพี่เคส AirPods ไม่ได้นะอันนี้เคส AirPods ใส่ไม่ได้ใส่ละสุด ใส่ได้แค่นี้ นี่มันเหลือตรงนี้เหลือตรงช่วงนี้มัน AirPods นะมันสั้นกว่ามันมันเล็กกว่าแต่อันนี้เป็นยาวมันก็ได้แหละแต่มันสั้นมันนี่มันยาวไงไอ้ Marshall มันยาว มันก็ใส่ไม่พอดี ซึ่งเดี๋ยวผมว่าจะไปหากระเป๋าซึ่ง ซึ่ง หนังหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นกระเป๋าที่มีซิปที่มันห้อยเท่ๆนะใส่เข้าไปถ้าผมใช้เองนะ ก็จะเลือกแบบนั้นนะครับอันนี้ก็อาจจะเหมือนกันนะ ตอนนี้ต้องต้องกำลังดูอยู่ว่าจะเอายังไงกับอุปกรณ์ที่จะใส่เพราะว่าตอนนี้ใช้อันนี้เป็นหลัก แล้วก็เคสตัวนี้มันมีราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวไปดู ชอบอยู่อันนึงนะประมาณร้อยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปดูนะครับว่าจะเอามาใส่แล้วเพราะตัวนี้ใช้หลักละ แต่มันก็อาจจะ มันก็ใส่เป็นกระเป๋าไงว่าจะเอาข้างนอกนะเพราะใส่ในกระเป๋ามันก็ทำให้กระเป๋าผมตุงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ตัดสินใจเอา ถามผมว่า ถ้าสี่ร้อยซื้อได้ไหมนะครับ ผมว่ามันเทียบหลักพันนะอะ ก็ไม่ต้องถามนะถ้าเกิดกินคนผมว่าสู้ได้ คุ้มไหมคุ้มแต่ก๊อปไหมก๊อปอ่ะแล้วแต่คุณตัดสินใจถ้าอยากใช้ก๊อปได้ไม่มีปัญหาไม่ได้ติดเรื่องก๊อป เพราะว่าเดี๋ยวใส่ในเคสไม่เห็นนะถ้าหาเคสใส่ได้นะไม่เห็นนะ Marshall ตัวนี้อ่ะก็ ก็แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ใจนะครับแต่ถามผมว่าคุ้มราคาที่ผมเสียไปไหมผมว่าคุ้ม โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวกว่านี้เพราะมีเปรียบเทียบอะไรด้วย นะครับโอเคครับผม